คือกุ้งผัดซอสซัมบัลนะครับซึ่งซอสซัมบัลมันก็จะอารมณ์ประมาณเหมือนใส่กะปิแบบนี้เนี่ยนี่เขาให้มาด้วยนะครับพี่เชฟเขาจัดมาให้เริ่มเลยดีกว่าก็ตำเหมือนน้ำพริกกะปินี่แหละครับ พริกก่อน เราใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะครับให้มันไม่ไม่กระเด็นมากครับเกลือมันจะดูดความชื้นนะครับจากพริก พอตำพริกจนละเอียดแล้วนะครับก็ใส่กระเทียมกับหอมแดงลงไปตำต่อเลยฮะ เดี๋ยวพอตำไปสักพักนี่นะครับมันก็จะเริ่มแฉะแล้วเราก็จะใส่กะปิที่ได้มาจากที่ภูเก็ตเลยนะครับลงไปเพื่อให้มันแห้งหน่อยได้ตำง่ายๆนะครับไปเลย ถ้าไม่มีกะปิสูตรนี้นะครับก็ใช้กะปิปกติแทนก็ได้ก็เอามาเอามาห่อใบตองแล้วก็เผาเผาห่อฟลอยก็ได้ก็เผาเผาให้มันมีกลิ่นหอมนะครับ ใช้การได้เหมือนกัน เสร็จแล้วนะครับพอทุกอย่างเริ่มเข้ากันใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะครับ เดี๋ยวเราหั่นมะเขือเทศเอาไว้ก่อนนะครับก่อนที่จะเอาน้ำพริกลงไปผัดนะครับ เดี๋ยวเราจะผัดน้ำพริกที่ตำไว้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวพวกมะเขือเทศนี่ด้วยนะครับ ไปลุยดีกว่า ผัดไฟอ่อนนะครับจนกว่าจะมีกลิ่นหอมหรือว่าบ้านข้างๆเริ่มเดินมาเตือนนะครับตอนนี้ในสตูก็ <coughs> ไม่ต่างกันนะครับ โอ้พอกินได้ขนาดนี้นะครับทำต่อเลยโดยการใส่มะเขือเทศข่าแล้วก็ใบกระวานนะครับ โอ้ดีขึ้นเยอะครับ ผัดจนได้ที่เติมน้ำไปเรื่อยๆนะครับผัดเครื่องแกงจนได้ที่แล้วเดี๋ยววางพักไว้ก่อนแล้วก็มาเตรียมกุ้งครับ ปรุงรสด้วยเกลือนะครับน้ำปลาแล้วก็น้ำมะนาวนะครับ คือวันนี้เราจะปรุงน้ำปลากับเกลือเนี่ยไม่เยอะเพราะว่ากะปิเนี่ยมันเค็มอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะใส่น้ำปลาให้แค่พอมีกลิ่นหอมๆเท่านั้นเองนะครับ ปรุงรสเสร็จเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวพักเอาไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาเตรียมกุ้งกันครับ มาเตรียมกุ้งกันนะฮะก่อนจะย่างเราก็ตัดส่วนแหลมออกก่อนนะฮะเดี๋ยวแทงปากฉีกนะครับ นี่ด้วย นี่เลือกใช้กุ้งลายเสือนะครับเพราะว่าเนื้อแน่นนะครับเมื่อโดนกับซอสซัมบัลที่ทำไว้เนี่ยน่าจะโดนใจมาก ผ่าออกครับ ฮึบ ดูผลงานสิ อ่า ผ่ากุ้งเสร็จเรียบร้อยนะครับปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยก่อนจะเอาไปย่างนะครับ ลงกุ้งกันดีกว่า ค่อยๆย่างไปนะครับจนสุกขึ้นมาถึงเนื้อด้านบนนะครับ กุ้งสุกและสวยงามครับก็ได้เวลาจัดจานเสิร์ฟกันดีกว่านะครับมา